รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชม ขณะนี้คุณกำลังรับชมรายการคนเปลี่ยนโลก รายการที่สร้างแรงบันดาลใจจากคนบันดาลใจ ที่จะปลุกให้คุณผู้ชมลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองและโลกใบนี้ คุณผู้ชมครับ หากคุณผู้ชมลองนึกถึงสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนในวันหยุดที่อยากไปมากที่สุด ภาพแรกที่คนส่วนใหญ่นึกถึง น่าจะเป็นภาพของท้องทะเลและหาดทรายสวยๆจริงไหมครับ ประเทศไทยเรานับว่าโชคดีมากๆ ที่มีแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลที่สวยงามติดอันดับโลก และเป็นท้องทะเลซึ่งมีความหลากหลายทางชีวภาพสมบูรณ์มากอีกแห่งหนึ่งก็ว่าได้ นับว่าเป็นแหล่งทรัพยากรทางทะเลที่มีคุณค่ามหาศาลมากยิ่งกว่าความสวยงามภายนอก ที่ตาของเรามองเห็นอีกนะครับ และเพราะว่าเราคนไทยไม่ได้ตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรทางทะเลที่เรามีอยู่ จึงเกิดการท่องเที่ยวแบบขาดจิตสำนึก และเที่ยวอย่างไม่รู้คุณค่า ส่งผลให้เกิดการทำลายสิ่งแวดล้อม บริเวณชายฝั่งทะเล และใต้ทะเล ทั้งทางตรงและทางอ้อม จนปัจจุบันแหล่งทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลของไทย เสื่อมโทรมลงมากเกินกว่า 50% แล้ว เป็นตัวเลขที่ฟังแล้วน่าตกใจใช่ไหมครับ คนเปลี่ยนโลกของเราในสัปดาห์นี้ เป็นบุคคลหนึ่งที่รักทะเลไทย และทำงานคลุกคลีกับท้องทะเลมานานกว่า 30 ปี เขาไม่ได้เพียงมีหัวใจรักโลกใต้ทะเลและสัตว์ทะเลเท่านั้น แต่ยังได้ลงมือทำงานเพื่อปกป้อง และรักษาสิ่งที่เขารักอย่างมุ่งมั่น จริงจัง จนเกิดผลสำเร็จอีกด้วย เรามาทำความรู้จักกับนักอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล และนักสมุทรศาสตร์ท่านนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมดร.ธร ธำรงนาวาสวัสดิ์ปัจจุบันผมเป็นรองคณบดีคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ นักสมุทรศาสตร์นะครับจริงๆแล้วเราเรียกตัวเองว่านักวิทยาศาสตร์ทางทะเล ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ทางทะเลเนี่ยก็มีสาขาต่างๆนะครับมีทั้งในเรื่องของ ชีววิทยาทางทะเลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการศึกษาสิ่งมีชีวิต เรื่องของปะการังชนิดอะไรปลาชนิดอะไรระบบนิเวศนะฮะอันนั้นก็เป็นนักชีววิทยาทางทะเล อีกด้านหนึ่งเนี่ยก็เป็นนักสมุทรศาสตร์ ซึ่งทั้งมีด้านฟิสิกส์นะฮะกระแสน้ำคลื่นนะฮะแล้วก็สมุทรศาสตร์เคมีที่เกี่ยวข้องกับมลพิษ เกี่ยวข้องกับว่าในน้ำมีออกซิเจนเท่าไหร่มีแร่ธาตุอะไรมีโลหะหนักหรือเปล่านะฮะแล้วก็จะมีเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องเช่นเทคโนโลยีทางทะเลและอื่นๆอีกมากแต่หลักๆก็มีอยู่3อย่างชีวะเคมีฟิสิกส์ครับ
อะไรที่ทำให้อาจารย์รักและสนใจในธรรมชาติ รวมถึงชีวิตสัตว์ทะเลครับ
สมัยเด็กๆนะครับคุณพ่อผมเนี่ยฮะทำงานเกี่ยวข้องกับด้านนี้โดยตรงอยู่แล้วนะครับไม่ใช่ทะเลอย่างเดียวคือธรรมชาติทั้งหมดนะฮะ คุณพ่อไปเปิดอุทยานตามที่ต่างๆเยอะแยะมากมายในประเทศไทยผมก็ไปกับคุณพ่อมาตั้งแต่ 5-6 ขวบนะฮะพอไปปุ๊บเนี่ยเราก็เห็นมาตลอดทั้งป่าทั้งทะเลแต่พอมาถึงประมาณสักม.3 มันต้องเลือกคือตัวเองเนี่ยยังไงก็ธรรมชาติแน่นอนให้เลือกมีให้เลือก2ช้อยเท่านั้นคือไปป่าหรือไปทะเลตัวเองก็เลยตัดสินใจว่าไปทะเล
การที่คุ้นเคยกับทะเลมาตั้งแต่เด็กๆทำให้อาจารย์ได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับทะเลเพิ่มขึ้นบ้างครับ
เรารู้ตัวเองว่าเราชอบอะไรมาตั้งแต่ม.3 ม.4 อยู่แล้วเพราะฉะนั้นในระหว่างที่บางคนเนี่ยอาจจะสับสนในชีวิตจนถึงปริญญาตรียังงงๆอยู่ว่าตัวเองจะชอบอะไรดีผมรู้ตัวเองมาตั้งแต่ม.3 แล้วครับเพราะฉะนั้นระหว่างนั้นเนี่ยพอเข้ามหาวิทยาลัยปุ๊บเนี่ยผมก็เริ่มทำงาน ได้เงินด้วยนะฮะทำงานเป็นนักวิจัยให้กับโครงการของอาจารย์สุรพลสุราลาซึ่งก็เป็นนักสิ่งแวดล้อมชื่อดังในสมัยนั้นนะครับพอไปเป็นปริญญาโทก็คือผมก็ยังอยู่เมืองไทยก็ยังทำงานอยู่ตลอดพอปริญญาเอกเนี่ยผมก็ไปอยู่ที่ออสเตรเลียแต่ก็ทำงานสายเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเรียนปริญญาโทหรือปริญญาเอกได้อะไรเพิ่มขึ้นจริงๆส่วนตัวก็ได้นะฮะเพียงแต่ว่าก็ไม่ใช่ได้ถึงขั้นพลิกผันชีวิตเป็นแค่การต่อยอดส่วนปริญญาเอกเนี่ยส่วนตัวผมเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่มองกว้างกว้างขึ้นมากกว่าเพราะว่างานที่ผมทำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปริญญาโทหรือปริญญาเอกเนี่ยเป็นงานเรียกว่าครั้งแรกในเมืองไทยทั้งนั้น ยกตัวอย่างเช่นการใช้ดาวเทียมสำรวจแนวปะการังและแหล่งหญ้าทะเลผมก็เป็นคนทำคนแรกเพราะฉะนั้นไอ้คนแรกเนี่ยมันจะมีความรู้สึกของคนแรกมันต้องท้าทายมันต้องนู่นนี่นั่นพอไปถึงปริญญาเอกก็ไปทำเรื่องของการใช้ภาพถ่ายดาวอากาศสำรวจแนวปะการังเป็นคนแรกๆของโลกนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนั้นมันก็เรียนรู้ในเรื่องของการท้าทายเรียนรู้ว่าทำยังไงที่จะไปให้ถึงผลลัพธ์ก็คือความสำเร็จส่วนกระบวนการเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจกระบวนการอยู่แล้วผมสนใจผลลัพธ์
จากที่ทำงานอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลมาโดยตลอด อาจารย์มองว่าปัญหาที่เกิดกับทะเลไทยในปัจจุบันคืออะไรครับ
ปัญหาเนี่ยมันมีเยอะแยะเอาแบบมนุษย์โลกเข้าใจนะฮะก็คือเรามีการพัฒนา แต่การพัฒนาของเราใช้ทรัพยากรและการพัฒนาส่วนใหญ่ใช้ทรัพยากรทางทะเลเป็นหลัก พลังงานของเรา ก๊าซธรรมชาติทั้งหมดมาจากทะเล นะฮะมีที่บนบกเนี่ยนิดเดียวน้อยมากนะครับแล้วก๊าซธรรมชาติก็เอามาทำเป็นไฟฟ้าทำพลาสติกทำอะไรนู่นนี่มากมายเรื่องการท่องเที่ยวนักท่องเที่ยว34ล้านคนรายได้ 2.5 ล้านล้านบาท มากเป็น20มากกว่า 20% ของ GDP ประเทศ ไม่มีประเทศไหนในโลกที่มี GDP จากการท่องเที่ยวสูงในสัดส่วนสูงเท่าประเทศไทยเรามีนักท่องเที่ยวต่างชาติ34ล้านคนนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผลกระทบว่านักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยอันดับหนึ่งคือทะเลฮะ 75.5% เนี่ยไปทะเลทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละปีมีนักท่องเที่ยว 25.6 ล้านคน สำหรับปีที่แล้วนะครับปีนี้จะเพิ่มอีกเพราะว่าจำนวนนักท่องเที่ยวเราเพิ่มขึ้นปีละ 10% ภายใน 6-7 ปีเราจะมีนักท่องเที่ยวเท่ากับประชากรประเทศไทย นะครับเพราะฉะนั้นผลกระทบมันก็ขึ้น
ผลกระทบที่เกิดขึ้นอย่างเช่นอะไรบ้างครับ
ใน10ปีที่ผ่านมาเนี่ยจำนวนรายได้จากการท่องเที่ยวของเราเพิ่ม7เท่าแต่ทรัพยากรทางทะเลเสื่อมโทรมลง 60% เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่ามันสวนทางกันมันไม่ใช่เป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืนตามความหมายก็คือทรัพยากรต้องคงอยู่เราก็จะได้ประโยชน์แต่ตอนนี้เนี่ยเราได้ประโยชน์แต่ทรัพยากร เสียหายเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีคำถามต่อไปถึงอนาคตว่าแล้วลูกเราหลานเราหรือแม้กระทั่งรุ่นเราตัวเราเองเนี่ยจะทำอะไรนะฮะไอ้ตรงนั้นก็คือปัญหาแล้วปัญหานี้ไม่ใช่เป็นปัญหาระดับที่เรามองเห็นแค่อย่างเดียว
อาจารย์หมายถึงว่าปัญหาที่เกิดกับทะเลในตอนนี้เป็นปัญหาระดับโลกแล้วใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นปัญหาของทะเลเนี่ยเป็นปัญหาที่เรียกว่าระดับตั้งแต่โลก ทุกคนตกใจนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของก๊าซเรือนกระจกที่ลงมาอยู่ในทะเลและทำให้ทะเลเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขยะพลาสติกที่ประเทศไทยทิ้งขยะพลาสติกลงทะเลมากเป็นอันดับติด1ใน5ของโลกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปลาที่หมดไปจนต้องมีการปรับปรุงเรื่องประมง IUU ปัญหาของทะเลเยอะแยะมากมายมหาศาลเพราะว่าทะเลเนี่ยมีพื้นที่70%ของโลก ประเทศไทยมีพื้นที่ทะเล 320,000 ตารางกิโลเมตรทะเลคือจังหวัดที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยโดยที่ไม่มีผู้ว่าเพราะฉะนั้นปัญหามันมหาศาล
อาจารย์ธรพูดจนเราเห็นภาพอย่างเห็นชัดเจนเลยนะครับ หากใครยังคิดว่าปัญหาที่เกิดกับท้องทะเลไทยในวันนี้เป็นเรื่องไกลตัวไม่เกี่ยวกับเราคงต้องเปลี่ยนความคิดได้แล้วนะครับ เพราะเมื่อระบบนิเวศทางทะเลเสียสมดุล ย่อมต้องส่งผลกระทบมาถึงชีวิตเราทุกคนอย่างแน่นอน และบางอย่างก็เริ่มเห็นผลแล้วตอนนี้ ช่วงหน้ามาติดตามกันต่อครับว่าปัญหาต่างๆที่สะสมยากจะแก้ไข อาจารย์ธรได้ลงมือทำอะไรบ้าง เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นแบบเห็นประจักษ์กับตา รอติดตามต่อในช่วงหน้าครับ
รายได้อุทยานของเราเพิ่มขึ้นมหาศาลนะครับแล้วพอ PP เกิด Impact ปุ๊บที่อื่นก็ได้มหาศาลปี 58 เนี่ยอุทยานได้เงินมา890 ล้านจาก150 แห่งทั่วประเทศ ปี 59 เนี่ยได้มา 1,800 ล้านเพิ่มขึ้น 1,000 ล้านด้วยเหตุผลว่ามันมีการเก็บเงินจริงจังนะฮะแล้วปีนี้เนี่ยเกิน 2,000 แน่นอน